เน็ตเร็วปี๊ดแรงปุ๊ดป๊าดสัญญาณมีปัญหาเน็ตช้าเน็ตอืด สัญญาณไม่ทั่วถึงใช้ Access Point สิ
ใช้ Access Point สิ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือตึกโรงงาน ออฟฟิศ ไม่ว่าจะมีกี่ชั้น Access Point ก็เอาอยู่
Access Point ก็เอาอยู่
กระจายสัญญาณเร็วแรง ทั่วทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอน ห้องน้ำ ในตึกอาคาร หมดห่วง
หมดห่วง
เพิ่ม speed Wi-Fi ให้แรงทะลุเพดานด้วย Access Point Wi-Fi หก ขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพสูง
ขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพสูง
รองรับ Wi-Fi หก ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย เมกะบิต
พันแปดเมกะบิต
รองรับอุปกรณ์พร้อมกันหลายตัวไม่สะดุด
ไม่สะดุด
ดีไซน์เฉียบติดผนังเพดานสวยกลมกลืน
กลมกลืน
จัดการง่ายผ่าน Omada Cloud
Omada Cloud
หรือแอปบนมือถือ เรามีบริการ survey สำรวจหน้างาน
survey สำรวจหน้างาน
ออกแบบ
ออกแบบ
และติดตั้งพร้อมทีมช่าง
ติดตั้งพร้อมทีมช่าง
พร้อมสอนการใช้งาน
สอนการใช้งาน
ครบจบที่ BeeNAS
BeeNAS
หากใครสนใจสามารถทักเข้ามาปรึกษากับเราก่อนได้ค่ะที่ contact ข้างล่างนี้เลยค่ะ